สลับไป ดีมาก อ่ะเก่งมาก
<laughs> มา ตรงนี้ ป้า มาไปตรงนี้เดินด้วยกันตรงนี้
พี่ยองทำอะไรครับ
อ๋อตอนนี้เดินเล่นด้วยกันนะครับ
เมื่อกี้ อ๋อเห็นพี่ยองเดินฟุบฟับฟุบฟับ
อ๋อใช่ครับที่นี่มีอุปกรณ์แล้วก็ไม่รู้ว่าใช้ยังไงดีแต่อยากเดินเล่นเฉยๆนะครับแล้ว
อ๋อ
คุณอาจวัน
โอเคเดี๋ยว
ช่วยได้ไหม
เราแนะนำตัวกันก่อน
เฮ้ย ไทยรูปอยู่ไทยวิดีโออยู่นะเนี่ย
ใช่ ใช่
สวัสดีครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่PopPopPETมากับรายการ Paws Academy รายการที่จะทำให้สนิทกับน้องหมามากขึ้นนะครับผมเอ็มซีอันยองนะครับสวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมากับผู้เชี่ยวชาญการฝึกน้องหมาคุณนัทนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ เรามาต่อกันถึงเมื่อกี้ที่พี่ยองอยากจะฝึกให้เขาเดินตามเสาใช่ไหม
ใช่ครับ
จริงมันมีหลายวิธีนะแต่ผมจะใช้วิธีค่อนข้างที่จะแบบไปเรื่อยๆไม่รีบนะฮะไม่บังคับเขาจนเกินไปก็คือเราจะใช้วิธีการอย่างนี้เราจะปักเสา ห่างๆก่อนอย่างนี้นะเริ่มต้นผมจะใช้ไม่เยอะผมใช้4ก่อนฮะแล้วค่อยๆเพิ่มจากช่องกว้างๆค่อยๆเข้ามาเข้ามาจนสุดท้ายแล้วเนี่ยเป็นแถวเดียวแล้วเขาก็จะเดินซิกแซกซิกแซกนะครับ
อ๋อ
เดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะฮะครับนี่ครับวิธีการฝึกอย่างนี้นะสมมุติผมจะให้น้องโมโม่ อยู่ข้างหน้าเสางี้ โมโม่นั่งครับ ดี โมโม่คอย นะ คอย กินได้ นะฮะให้เขาวิ่งตรงมาวิ่งตรงมานะฮะเรื่อยๆเรื่อยๆฝึกไปนะฮะใช้เวลานานอยู่เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพอเริ่มใกล้ๆเราจะทำยังไงโอเค หลังจากที่เรากางเสามาได้สักพักหนึ่งเนี่ยพอเขาเริ่มชินเริ่มเดินตรงเราบีบมาเริ่มเดินตรงเดินตรงเงี้ยคราวนี้จนเหลือแถวเดียวเราก็อาจจะใช้ขนมช่วยนะครับแล้วก็อาจจะพูดก็ได้บางคนก็พูดสลับบางคนพูดเวฟบางคนลุกซิกแซกแล้วแต่นะแต่ผมก็จะบอกว่าเวฟกะสลับนะฮะอ่ะมาโม่คอยนะ มาสลับ สลับทางนี้อ่ะกลับมาใหม่
อ๋อถ้าเข้าผิดงั้นต้อง
เริ่มใหม่ใช่เราเริ่มใหม่อ่ะ
อ่า
ปุ๊บ โมสลับครับปุ๊บสลับสลับสลับเก่งมากนั่งดีมากคอย โมครับมาสลับลูกไปโมสลับไปสลับมา สลับไป ดีมาก อ่ะเก่งมาก
<laughs>
ประมาณนี้
อ๋อ
เนาะแต่เราต้องทำบ่อยๆซ้ำๆนะฮะจะทำวันเดียว2วันมันไม่ได้นะหมาจะจดจำการทำซ้ำเพราะฉะนั้นเราต้องขยันทำบ่อยๆแต่เราจะฝึกไม่นานนะฮะวันหนึ่ง10นาที5นาทีพอนะฮะทำได้ไม่ได้ไม่เป็นไรเอาให้เขาชินแล้วเดี๋ยวเขาจะเข้าใจเองนะฮะ
อ๋อ
โอเค
ครับผม
มาโมมาอีกรอบนึงมา ดีมากนิ่งๆช้าๆ โอเค
ฝึกแบบนี้
ใช่
เพราะว่าผมเห็นแล้วนะครับในการแข่งโบดาคอรี่เราทำแล้วมาปุ๊บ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 
ใช่ปุ๊บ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 คราวนี้เราก็คือเพิ่มความไวกับเขานะฮะ
อ๋อ
พอเขาชำนาญแล้วเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะไวนะ
วิธีฝึกนอนแลนด้วยกันแบบนี้ใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่ครับ ที่พี่อันยองไปหมุนๆรอบๆอยู่เนี่ยนี่ฝึกอย่างนี้
แล้วถ้าไม่มีอุปกรณ์ก็
ถ้าไม่มีอุปกรณ์ทำได้ครับเราอาจจะใช้กลวยก็ได้นะฮะ
อ๋อ
ลองหามาฝึกดูถ้าอย่างกลวยก็เหมาะกับหมาตัวเล็กๆนะฮะถ้าเราแค่ฝึกให้เขามีทักษะเฉยไม่ได้ไปแข่งก็เป็นกลวยก็ได้เป็นเสาก็ได้แล้วแต่นะครับ
อ๋อครับผมแล้ววันนี้สนุกมากแล้วนะครับ
ครับผม
แล้วทุกคนถ้าอยากเรียนรู้ฝึกน้องหมาจาก Paws Academy อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่ออย่าพลาดวิดีโอของเราต่อไปนะครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ